เจริญพรโยมป้าโยมพี่ผู้มีบุญทุกๆท่านนะครับเราก็ เจอหน้ากันทุกวันนะครับสั่งสมบุญร่วมกันทุกๆวันไม่เคยขาดนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็ประทับใจนะครับ เป็นเรื่อง ที่ดีนะครับการที่ เราได้มาร่วมกันสั่งสมบุญร่วมกันเป็นหมู่คณะ ตามที่ ครูบาอาจารย์ของเราท่านทำให้ดูเป็นต้นบุญต้นแบบ เราไม่ได้โดดเดี่ยวเราทำกันเป็นหมู่คณะมันก็เกิดพลังใช่ไหมครับโยมป้าโยมพี่ การที่เรามาร่วมกันสั่งสมบุญร่วมกันทุกๆวันเนี่ยโยมป้าโยมพี่ที่อยู่ในซูมก็เป็นผู้ที่สำคัญสำคัญนะครับเพราะว่าโยมป้าโยมพี่ที่อยู่ในซูมเนี่ยก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มาให้กำลังใจกับโยมป้าโยมพี่ที่เป็นตัวแทนนะแต่ละวันที่มาดูแลพระภิกษุดูแลวัดได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ปัตตานุโมทนามัยอย่างที่หลวงพี่เคยพูดไปนะครับก็คือภาษาบาลีนี่หมายความว่าเป็นผู้ที่มาร่วมอนุโมทนาบุญก็เป็นหนึ่งในบุญกิติยาวัตถุสิบประการนะครับปัตตานุโมทนามัยบุญที่สำเร็จจากการอนุโมทนาบุญในบุญที่คนอื่นเขาทำในคุณงามความดีที่เขาทำเราก็ร่วมอนุโมทนาบุญยินดีมุทิตากับเขาเราไม่ไปอิจฉาไม่ไปว่าร้ายแต่ว่าเราแสดงความยินดีที่เกิดจากใจบุญนั้นมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวของเราไม่ว่าจะเห็นใครทำความดีเราก็อนุโมทนาบุญเป็นการจับดีนะครับไม่ใช่จับผิดคนที่ปกตินั้นจับผิดแสดงว่าจิตใจนั้นเศร้าหมองไม่ผ่องใสจิตใจนั้นสกปรกแต่ว่าคนที่จับดีคิดดีพูดดีมันออกมาจากใจแสดงว่าข้างในเรานั้นก็คิดดีมันถึงพูดออกมาดีใช่ไหมครับใจเราไม่มีสิ่งที่เป็นปฏิกูลไม่มีสิ่งที่มันมัวหมองมีแต่สิ่งที่มันใสๆพอมันพูดออกมาหรือว่าแสดงท่าทางอะไรก็ตามมันก็ออกมาดีหมดแสดงว่าเราก็นำธรรมะมาใช้นะครับธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเกิดประโยชน์กับเราทั้งหลายท่านทั้งหลายได้ก็นำมาปฏิบัติไม่ใช่ว่าเออฟังธรรมะมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วแต่ว่าไม่เคยนำมาใช้ก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับเออเหมือนเดิมนะครับถ้าเราไม่นำมาปฏิบัติเนี่ยหรือว่าไม่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งมันก็มีหลากหลายนะครับธรรมะที่จะนำมาใช้ในชีวิตนี่ไม่ว่าจะเป็นขันติความอดทนอดทนอะไรบ้างอ่ะอดทนต่อคนต่อสิ่งของต่ออะไรก็ตามที่มันเข้ามากระทบจิตใจเราเนี่ยเราก็ต้องอดทนนะครับเนี่ยมันก็ใช้ได้นะครับอย่างหลายๆท่านนี่ก็ใช้ขันตินะครับเหมือนกับพระพระก็ต้องใช้ขันติเหมือนกันนะครับก็คือความอดทนอดทนต่อสิ่งที่มันทำให้เราไม่รู้สึกไม่พอใจเราก็ต้องอดทน ข่มตบะเราไว้นะครับเราไม่ปล่อยไปตามกระแสกิเลสถ้าเราไม่อดทนเป็นยังไงครับเออมันก็พังทั้งคู่ใช่ไหมแรงมาแรงกลับมันก็พังนะไฟกับไฟมาเจอกันก็บึ้มเลยนะเราก็ต้องเป็นน้ำที่ฉ่ำเย็นนะครับชุ่มเย็นฉ่ำเย็นนิ่งๆใสๆนะครับอย่างที่ครูบาอาจารย์ของเราท่านสอนไว้นะครับเนี่ยทำใจนิ่งๆทำใจใสๆนึกถึงแต่เรื่องที่ดีนะพูดแต่สิ่งที่ดีคิดแต่สิ่งที่ดีทำให้มันคุ้นเคยทำให้มันคุ้นชินแล้วก็ให้มันเป็นประจำแรกๆอาจจะเขินๆบ้างใช่ไหมครับเอออย่างที่แบบพูดเพราะๆนะเนี่ยบางคนแบบเออไม่ค่อยจะพูดแต่พอมาพูดเพราะๆมามันก็เขินปากตัวเองใช่ไหมครับหรือว่าพูดกับเพื่อนกับญาติกับพี่น้องเนี่ยก็อาจจะเขินๆหน่อยแรกๆแต่ว่าถ้าเราทำเป็นประจำมันก็จะคุ้นชินแล้วก็เป็นเรื่องปกติทำจนเป็นวสีภาษาบาลีนะบอกว่าวสีคือทำจนแบบทำจนชำนาญครับนะทำจนชำนาญทำเป็นเรื่องปกติจะได้สอนลูกหลานหรือว่าลูกหลานจะได้ดูเราเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างได้ทุกวันนะครับตั้งแต่เช้าเราก็มาร่วมกันตักบาตรออนไลน์ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนะปล่อยสัตว์ปล่อยปลากับพระอาจารย์นพดลนั้นเราก็มาร่วมกันนั่งสมาธิทำใจใสๆนะครับก่อนที่จะสวดเจริญพระพุทธมนต์นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวของเราเองให้กับครอบครัวให้กับเทวดาที่ปกปักรักษาบ้านเราครอบครัวเราตระกูลเราครับแล้วก็แผ่บุญนี้ให้กับทุกๆคนนะครับให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขแล้วก็อโหสิกรรมให้กันและกันให้ไม่มีวิบากกรรมต่อกันนะครับให้มีแต่สิ่งที่มันดีต่อกันจากนั้นก็ได้มาอาราธนาศีลห้าทุกวันเป็นการทบทวนศีลของเราด้วยนะครับไม่ใช่ว่าพระให้ไปโยมก็กล่าวพูดเปล่าๆไปแต่ว่าไม่ได้ทบทวนตัวเองฉะนั้นก็ต้องทบทวนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าแล้วก็ต้องทบทวนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาอาราธนาใหม่ทำผิดก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับว่าเออพระให้ศีลทุกวันฉันจะทำยังไงก็ได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาราธนาใหม่แล้ว ก็ต้องทบทวนนะครับทบทวนแล้วก็รักษาไว้นะครับจากนั้นก็ได้มาร่วมกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับการที่มาถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนี่ก็เป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ทรงตรัสสรรเสริญนะครับในทานทั้งหลายนี่การให้อะไรก็ตามที่เป็นสังฆทานนี่ก็ถือว่าสูงสุดไม่ได้ไปเจาะจงเป็นปาติบุคลิกทานก็ต้องให้ทั้งหมดให้ก็คือให้เป็นสังฆทานเนี่ยถือว่าเลิศที่สุดในบรรดาให้ทานไม่ว่าจะให้อะไรก็ตามนะครับกล่าวถวายอะไรก็ตามให้เป็นสังฆทานก็คือให้กับหมู่สงฆ์ให้กับคณะสงฆ์มันจะได้บุญเยอะกว่าให้เป็นเจาะจงภาษาบาลีท่านก็เรียกว่าปาติบุคลิกทานก็คือให้แบบจำเพาะเจาะจงชอบรูปนั้นถูกใจรูปนี้ก็ให้เฉพาะรูปนั้นรูปนี้ผลบุญที่ได้หรือว่ากำลังบุญที่ได้มันก็ไม่สู้เท่ากับให้เป็นสังฆทานอย่างที่เราก็ได้ยินได้ฟังมานะครับไม่ว่าจะเป็นธรรมบทก็ดีชาดกก็ดีในเรื่องสมัยพุทธกาลเนี่ยซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงตรัสสรรเสริญนะครับโยมพี่โยมป้าทั้งหลายก็มาถูกทางแล้วนะครับเราก็ทำถูกหลักวิชาก็คือเราให้อะไรก็ตามเราก็ให้เป็นสังฆทานทุกวันเราก็ได้บุญทุกวันฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับโยมป้าโยมพี่ก็ต้องตระหนักพยายาม รักษาบุญของเราไว้นะครับเนี่ยเราที่เราทำมาทุกวันเนี่ยมันเป็นบุญของเรานะครับเป็นบุญของโยมป้านะครับโยมป้าทำโยมป้าก็ได้ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ใครทำใครก็ได้ทุกท่านที่อยู่ในซูมเนี่ยบางท่านไม่สะดวกมาแต่ว่าก็ทำบุญออนไลน์มานะครับอ่าโอนมาอย่างเงี้ยเราก็ได้เป็นบุญของเรานะครับอย่าคิดว่าเออเราทำมันเล็กน้อยอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับทุกๆบุญที่เราทำเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นบารมีที่ติดตัวของเราไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนาหรือว่าการที่เห็นพระทุกวันเนี่ยก็เป็นมงคลนะครับสมณานันจะทัศนังเอตัมมังคลมุตตมังการเห็นสมณะเป็นมงคลอันสูงสุดเป็นเรื่องที่ดีนะครับการที่เราได้เห็นอะไรที่เป็นมงคลนะครับได้มาสวดมนต์ได้มาทุกๆอย่างนะครับที่ที่ทำกันเป็นประจำเนี่ยก็ต้องปลื้มแล้วก็ทำใจใสๆแล้วก็นึกถึงบุญบ่อยๆนะครับปุนับปุนังบ่อยๆเนี่ยถ้าเรานึกถึงแต่สิ่งที่ดีเดี๋ยวสิ่งดีๆมันก็จะมาหาเรานะครับความคิดก็ดีคำพูดก็ดีหรือว่าจิตใจเราก็ดีเนี่ยก็ให้มีแต่สิ่งดีๆให้มันคุ้นให้มันชินให้มันเป็นวสีให้มันจนชำนาญถ้าเรานั่งสมาธิหมั่นนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมบ่อยๆเนี่ยเราก็จะสอนตัวเองได้เกิดปัญญาขึ้นมานะครับหลายๆท่านนะครับที่หลวงพี่เห็นเนี่ยไม่ว่าจะในออนไลน์หรือว่าในที่ไหนก็ตามเห็นนะครับเออได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการนั่งธรรมะกับวัดใหญ่บางทีก็ไปส่องดูเอ้ยโยมเนี่ยอยู่ในบุญกันจริงๆนะครับรักในบุญแล้วก็อยู่ในบุญกันจริงๆเห็นแล้วก็ชื่นชมอนุโมทนาบุญในใจนะครับแต่ว่าไม่ได้พูดออกมาหรอกนะครับ เออแต่ว่าก็แอบชื่นชมแล้วก็อนุโมทนาบุญในใจนะเออทำไมโยมป้าดีจังนะครับเออดีจังเลยคนนี้รู้จักสอนตัวเองนะครับเรามีบุญในตัวเองบุญที่เกิดจากการทำสมาธิกำลังใจที่เกิดจากการทำสมาธินี่เป็นกำลังใจที่มั่นคงแล้วก็แน่วแน่ไม่ไขว้เขวนะครับกำลังใจที่เกิดจากตัวเราเองเกิดจากสมาธิเนี่ยเราจะสอนตัวเองได้รู้จักพูดในสิ่งที่มันดีจากที่อาจจะเป็นคนอารมณ์ร้อนหรือว่าพูดอะไรก็อยากจะพูดอะไรก็คิดยังไงก็พูดอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเรามีสมาธิเข้ามากำกับเราก็จะรู้จักคิดกลั่นกรองแล้วคราวนี้พูดไปแล้วมันจะกระทบคนอื่นเขาไหมเขาจะรู้สึกยังไงเหมือนกับที่เราได้ยินคนที่เขาพูดไม่ดีบางทีเขาอาจจะไม่ได้พูดกับเราแต่เราแต่ว่าเราได้ยินเรารู้สึกไงเออทำไมแบบพูดไม่เข้าหูเลยคนนี้ใช่ไหมเออเราก็คิดในใจบางทีเขาอาจจะไม่ได้พูดกับเราเราก็รู้สึกไม่ดีนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำสมาธิหรือว่านั่งทุกวันอย่างที่หลายๆท่านทำประจำเนี่ยหลวงพี่ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับที่โยมป้าโยมพี่ทำกันเป็นประจำเนี่ยเราสามารถที่จะออกแบบชีวิตตัวของเราเองได้ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่เราก็ต้องทำให้มันเต็มที่หลวงพี่ก็ต้องบอกว่าเราทำได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นนะครับชาตินี้ชาตินี้เราเกิดมาแล้วได้มาเจอพระพุทธศาสนาได้มาเจอหมู่คณะเจอหลวงพ่อครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยเราก็ต้องเร่งรีบแล้วก็ตักตวงไว้เยอะๆนะครับทำไว้เยอะๆทำบ่อยๆนะครับทำไว้เยอะๆแล้วก็ทำบ่อยๆเพราะว่าทำได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นนะครับชาตินี้เราจะไปฝากฝังไว้ให้กับคนรุ่นหลังให้ลูกให้หลานเขามาทำให้มันก็ไม่เหมือนที่เราทำใช่ไหมครับอ่าเหมือนกับที่เรากินข้าวเรากินเราก็อิ่มจะฝากลูกฝากหลานกินให้มันก็ไม่อิ่มครับหรือว่าให้เขาทำให้เขาอาจจะนึกถึงเรานานๆทีนะครับเชงเม้งถึงจะทำให้อย่างเงี้ย ใช่ไหมเออฉะนั้นเราต้องทำเองนะครับทำด้วยตัวของเราเองแล้วก็ปลื้มทุกบุญทั้งก่อนให้ขณะให้หลังให้แล้วก็ต้องปลื้มทำให้ถูกหลักวิชาเพราะว่าโยมป้าโยมพี่ก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเคยได้ยินได้ฟังธรรมะก็ดีคำสอนต่างๆก็ดีเราฟังกันมาสิบปียี่สิบปีแล้วเนี่ยฉะนั้นเราก็ต้องนำมาปฏิบัติแบบจริงจังนะครับทำแบบจริงๆจังๆแข่งกับเวลาที่มันเหลือน้อยนิดแล้วก็ไม่รู้ว่าเวลานั้นมันจะหมดไปช่วงไหนแข่งกับสังขารที่มันถอยหลังลงทุกวันนะครับไม่ได้เดินหน้าเราถอยหลังลงทุกวันนะหลวงพี่เองก็ถอยหลังเหมือนกันนะครับตามโยมป้าตามโยมพี่มาติดๆเหมือนกันนะครับเนี่ยฉะนั้นเราก็ต้องสอนตัวเองให้ได้แล้วก็นำธรรมะหรือว่าคำสอนครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าเองก็ดีเนี่ยนำมาปฏิบัติจริงๆนะครับเราก็ต้องทำจริงๆหลวงพี่ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วก็อนุโมทนาบุญนะครับกับคุณงามความดีทั้งหลายที่โยมป้าโยมพี่ได้ทำแล้วก็ที่จะทำให้ดียิ่งๆขึ้นไปหลวงพี่ก็อนุโมทนาบุญนะครับ